ดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดี <laughs>
นะครับ นี่ก็คืออาจารย์หยังก่อ
อ่าอาจารย์โน่อาจารย์โน่
อาจารย์โน่นะครับ
อ่าบ้านโคกสง่า
เมื่อ บ้านโคกสง่า ได้ยินข่าวว่าได้โชคบ่ครับ
อ่าได้โชคครับได้มา อันกะเลขเขาเจ้าของกับเขาพร้อมเลขธูป
โอ
เอ่อเลขธูปได้อันไปเสริมดวงให้เจ้าบ้านโนนสะอาด
้ ครับ
อ่า หกหนึ่งสี่
โอ
หกหนึ่ง้สี่มันกะเข่าสี่หกถ้าตัดเอาแต่ว่า
ครับ
อันโศกมันไปทำบุญวัดป่าดงตาลอุดรพุ่นละ
วัดป่าดงหนองตาลพุ่นน่ะ
เออดงหนองตาลเพิ่นมาซิมใส่หูให้
ป๊าดนั่นปู่อยู่วัดป่าดงหนองตาลมาเสียมใส่หัวให้เลย
แมน เออฮอดบ้าน
ปู่พญานาคนั่นบ่ครับ
ได้ แมนแมนแมนได้อันเพิ่นซิมให้สี่สี่หก
โอ
ตัว้เดียว
สี่สี่หกเข้าตรงๆเลยเนาะ
คือตรงๆทั้งบนทั้งล่างล่างกับสี่สี่บนกับสี่สี่หก
ป๊าดคือโอ้เว้าอยู่นี่อาจารย์นี่ได้ทั้งบนทั้งล่างว่าซั่นเถาะ
ทั้งบนทั้งล่าง
ป๊าดนะครับนี่นะครับ ได้มาพ้อแล้วเด้อพี่น้องเด้อมานำหาพ้อแล้ว เป็นจั่งใดฝันต่องวดไป
อันยังบ่ได้แต่งขันขึ้นอยู่
โอ
หาได้เงินได้หยังก่อน
้ ครับ
ได้อันสิได้แต่งเครื่องให้เพิ่นเพราะว่าสิถือเจสิบห้ามื้อ
โอ
ให้เพิ่นเพราะว่ากะคันถือจั่งซี้กะ
้ ครับ
ถ้ารถงวดต่อไปสามตัวแตกอีกแน่นอน
โอ้สามตัวแตกนี่เอกแน่นอนว่าซั่นเถาะ
แม่น แน่นอน
โอ้เสียดายนะผมมาพ้อช้าโพดเนาะ
เอาปอซ่า
เออคันมาพ้อแต่กี้แล้วก็สิได้โชคได้ลาภนำกันเนาะ
เออแม่น
โอ้ยนะครับขอบคุณอาจารย์หลายๆนะครับแล้วจั่งใดขออนุญาตมาถ่ายทำหน่อยเด้อครับเด้อ
อืม อ่าได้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 
ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนะครับ ให้มีโชคมีลาภนำกันเนาะอาจารย์เนาะ
เออมีโชคมีลาภนำกันวิทย์นี้วิทย์ศิลป์
เอาเหรียญมาเอาเหรียญสูงมันเน่า
โอ้นะครับนี่นะครับ
ไม่อยากขายดอกมันเน่า เหรียญ
นี่โอ้ยให้เข้าคักๆเนาะแต่ว่างวดนี้ก็ยังบ่ทันได้ได้ก็รอรอใกล้ๆเนาะรอใกล้ๆมื้อ
อ่า ยังบ่ได้ อันรอใกล้ๆมื้อ
อ๋อก็จั่งใดผมก็สิมาตามต่อให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ
เออตามต่อนำกันนั่นล่ะบ้านเฮาให้ได้โชคได้หมานนำกัน
เออ ให้ได้โชคเนาะ โอ้เวลาเอานี่เฮ็ดจั่งใดทำพิธีอิหยังอยู่บ่ครับ
ปากกะเฮาก็สวดมนต์ไหว้พระธรรมดาขอครูบาอาจารย์
อ๋อครับ
เพิ่นสิมาซิมใส่หูเลย
อ๋อเพิ่นสิเพิ่นสิมาซิมใส่หูเลยว่าซั่นเถาะ
เออ
แม่กำลังเฮ็ดให้อยู่
เออบ่บ่ซิมใส่หูก็จดให้เป็นโต
อ๋อจดให้เป็นตัว
เพราะว่างวด งวดก่อนหน้านั้นก็ได้ อ่าก่อน ในพรรษานี่ล่ะ
ครับ
สวดมนต์แล้วเพิ่นก็มาซิมใส่หู
โอ้ครับ
หกสองสี่ออกสามโต
โอ้ออกสามตัว
ไทวังสมอก็เจ้าเหมารถมาหาเลยก็เจ้าถือคนละสามแสน
ป๊า ดนะครับสายบุญ
เออสาย
ลูกศิษย์ลูกหาจากวังสามหมอพู้นน่ะครับ
เออหลาย
โอ้นะครับ
เพราะว่าอั่นก็หลาย
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาหลายทั้งแถวบ้านเฮานี่ล่ะเขาก็มาหลายอยู่
อ๋อครับ
ไปนอกไปหน้าเขาก็มาเฮ็ดนำ
โอ้ไปนอกไปนาก็มาเฮ็ด
แม่นไปเสริมดวงเสริมหยังเขาเจ้าก็
โอ้เสริมดวงพร้อมอาจารย์เสริมดวงให้พร้อม
อืมถามมัน พวกแม่ๆเบิ่งก็ได้ <laughs> เพิ่นก็
อ๋อนะครับ
มาหลายลูกศิษย์ลูกหาหลาย
ลูกศิษย์ลูกหาก็มาหลายนะครับเนาะ นี่นะครับก็ได้ มา ตามต่อแนวทางกับอาจารย์เพิ่น
เออ
ใกล้ๆมื้อก็สิตามต่ออีกเนาะอาจารย์
เออใกล้ๆมื้อค่อยมา
นี่นะครับขอให้เข้าเด้องวดนี้
เออเอาให้โชคๆมั่นๆ
สาธุสาธุนะครับ